ครับผมวันนี้นายมูกี้รีวิวมาดูรถนอกสถานที่นะครับผมนะกับเถ้าแก่นะครับผมนะวันนี้นี่ พอดีกำลังหารถอยู่นะครับผมนะบ้านลูกค้า ไม่รู้อยู่ไหนนะ จะพาลูกค้าอยู่เฉยนะผมนะ
จากซอยเด้เขาบอกให้ตรงไปเรื่อยๆ
<laughs> ไม่ตรงไปเรื่อยหรอเพราะ เข้ามามันก็เป็นบ้าได้เนี่ย มีสี่แยกนะ กำลังฝาบ้านลูกค้าอยู่ว่าจะไปทางไหนนะครับผม
ฮัลโหล
เอานะวันนั้นถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับผมนะเรากำลังจะมาดูรถวันนี้รถที่เรามาดูเป็นรถอะไรกันนะครับผมนะ
สี่แยกแล้ว
มาซื้อหาซื้อรถบ้านนะครับผมนะบ้านจริงๆนะ นี่นะครับผม มาดูรถนะครับผมนะเกะกำลังมาดูรถนะครับผมนะนี่ ไปเลย นี่ วันนี้มารถบ้านเลยครับแล้วตัวนี้เป็นวีโก้นะผมนะเป็นวีโก้ตอนเดียวนะผมนะ หัวเดียวแม่สีบ้างเดิมเลยคันนี้นะครับผมนะ
เป็นรถวิ่งนักเรียน
มาเป็นครอบครัวจังเลย
วันหยุดไงวันหยุด
ฮะ
เนาะ
วันหยุด
คักจังเลย ของหนูผัดพ่อเจ้าบ้านผัดนอนหลับ เลยไม่ได้ลงมาด้วย
โอเคกำลังเปิดห้องเครื่องอยู่นะครับผมนะนี่
ขึ้นมานาวันนี้นะ
นะครับผม
โอ้ดีค่ะเป็นครอบครัวดีค่ะ
นี่รถนะครับนะเป็นวีโก้นะตัวนี้นี่
หนูผัด ลูกผัดอยู่ชลบุรี จ้า
เรื่องของมันเร็ว <laughs> สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะผมนะ ใครได้วีโก้นะ เอาวันนี้ผมถ่ายคลิปลง YouTube มานะครับผม <laughs> มาถ่ายคลิปมาด้วยครับ ครับลงเครื่องนะครับผมนะ
ว่าเป็นไง แอบมาดูอยู่แต่ที่ไม่ได้ดูว่าแอบดูอะไรตอนนี้
นะครับผมนะ เอาเรียก ใครกำลังอยากได้วีโก้นะตัวนี้นี่ต้องจัดเลยนะครับผมนะตอนเดียว นะครับผมนะแล้วได้วีโก้นี่ นะครับโอ้สภาพบางเดิมเลยคันนี้ โอเคกำลังเช็ครถดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ เวลาซื้อรถสักคันเข้าร้านเนี่ยแกก็แกคนดูรถละเอียดมากเลยนะผมนะ คันนี้น้ำไม่พุ่งเลยนะน้ำดีมากเลยนะครับนะ โอ้แน่นมากเลยนะครับผมนะคันนี้ จะได้ต้องจัดเลยนะครับผมนะตอนเดียวนะผมนะคันนี้ ตอนเดียวรุ่นนี้นี่หายากมากเลยนะครับนะรุ่นนี้นี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผมนะ เจ้าของเกมรถรับส่งนักเรียนนะ เครื่อง นี่คันขาวเลยนะครับผมนะเครื่องดีมาก นี่ กำลังลองขับรถดูนะแกเป็นคน ซื้อรถเองเลยนะครับผมนะเถ้าแก่มาดูรถคาบ้านเลยนะครับผมนะนี่ก็บ้านลูกค้านะครับผมนะ นี่นะครับผมนะนี่ก็บ้านลูกค้า ตรงนู้นก็ลูกค้านู่นนะครับผมนะลูกค้าบอกว่ามีลูกค้ามีพ่อค้ามาตีให้ราคาหลายหลายคันละ นะผมนะเดี๋ยวลองดูนะผมว่าจะแกตัดสินใจเอาหรือไม่เอานะผมนะเถ้าแก่กำลังไปลองขับอยู่นะครับผมนะ ว่านะครับผมนะลูกค้า เถ้าแก่แกก็ตัดสินใจซื้อแล้วนะครับผมนะลูกค้าแกเอารถมาส่งให้ที่ร้านพอดี ลูกค้าแกกำลังดูรถไอ้ PFR ตรงโน้นอยู่นะครับผมนะคันที่ผมรีวิวไปนะครับผมนะอ้าว คันนี้เนี่ยได้เป็นตัวนั้นด้วยนะ ตัววีโก้แชมป์ตอนเดียวนะผมนะใครได้ต้องจัดเลยคันนี้นะเป็นรถตอนเดียวด้วยเดี๋ยวผมดูสภาพนะสภาพเดิมๆเลยรถคันนี้นะแหมผมไปซื้อคาบ้านเลยนะครับผมนะคันนี้รถบ้านจริงนะผมนะอ้าว ดูรอบข้างหน่อย เดี๋ยวเราเก็บงานอะไรให้กับลูกค้าสักนิดหนึ่งนะ แต่ว่าเราจะให้ดูตัวรถคันจริงหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะผมนะ เราซื้อมาเนี่ยนะเพราะว่าเรายังไม่เคยถ่ายให้กับลูกค้าดูเลยครับผม นี่ เบาะเนี่ยตัวนี้มันขาดนะเดี๋ยวเราจะเก็บงานให้เบาะตรงนี้นี่นะครับผมนะ เดี๋ยวผมเก็บงานเสร็จทำอะไรเสร็จนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะ เนี่ยอยากให้คุณลูกค้าได้ดูสภาพก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะรถที่เราซื้อมาแต่ละคันกว่าจะเป็นรถได้สักหนึ่งคันเนี่ย มันต้องเก็บงานตรงไหนบ้างครับผมนะ อ้าว ถ้าชอบคลิปการซื้อรถบ้านแบบนี้หรือว่าสนใจรถยนต์มือสองหรือว่าสนใจรถคันนี้สามารถทักทายได้ที่เพจ Facebook เก่งรถบ้านนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ตรงหน้าจอตรงนี้นะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube นายมูกี้รีวิวเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมนะ สำหรับคันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเก็บงานขัดไฟหน้าให้ใหม่อะไรใหม่นะผมนะเบาะขาดเดี๋ยวผมจะซ่อมให้ใหม่เลยนะผมนะให้มันสภาพใหม่นะครับผมนะเอา เดี๋ยวผมจะรีวิวเต็มให้ดูอีกที่นึงนะผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยครับผมครับขอบคุณครับผม ที่รับชม